โอเค คลิปนี้เดี๋ยวพา มาชมวิธีการ แก้เชือกปากกระสอบนะครับ แก้เชือกปากกระสอบ ไอเชือกปากกระสอบเนี่ย มันมันจะมีอยู่สองด้านนะ ด้านหนึ่งจะเป็นจะเป็นเชือกเส้นเดียว ยาวไปแบบนี้ สองชั้น อีกด้านหนึ่ง เป็นเชือกสองเส้นนะ เชือกสองเส้นยาวไป สองชั้นเหมือนกัน ด้านนี้เราไม่ต้องสนใจนะ ให้เรามา ด้านที่เป็นเชือกเส้นเดียว มาด้านนี้นะ แล้วก็ให้เรามาสังเกตด้านขวามือของเรานะครับ ด้านขวามือของเรา ด้านซ้ายไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะ ด้านขวา ด้านขวามันจะมีปมอยู่ครับ มันจะมีปมอยู่ จะมีปมอยู่ แต่ละเส้นแยกกันอย่างชัดเจนนะ วิธีการแก้ เดี๋ยว ขออนุญาตวางกล้องสักครู่ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจาก เชือกตัวบนกันก่อนนะ ตัวบนกันก่อน ให้เราให้เรามาหาหาปมมันให้เจอ หา หาปลายเชือกมันให้เจอ ค่อยๆเคลียร์ครับ เคลียร์หา อย่าเพิ่งดึงนะครับ หาปลายให้เจอก่อน นี่ครับปลายมัน ด้าน ด้านล่างเหมือนกันครับ หาปลายมันให้เจอครับ อันนี้ อันนี้หาง่ายหน่อย ปลายมัน มัน มัน มันโดนยัดเข้าไปใน ในรูเนี่ย เนี่ยปลายมันออกมา เอาออกมาทั้งเส้นเลยนะ อย่า อย่าให้มันขัดกันนี่ พอได้ปลายแล้วเนาะ ปลายเราก็ดึง เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว